สวัสดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนสมองสมองเด้อ ฮูลาตาตี ออกมาถนนใหญ่ มันแล้วมันอันใส่บ่ได้เลย
ออก
หนีมาอีกเลย ไปบ่พอข้าวพากันหนีมาอีกเลย
พอกันอยู่ประเทศลาว
อืม ขลาดออกมาพี่เลยบ่ บ่ไหวสิตายแห้ง
บ่ไหวแล้วเมื่อยแฮง
สิตายแห้ง
มันบ่ได้กินข้าวมันบ่อยากกินข้าวมันก็ เฮ็ดงานก็เมื่อย แบบมันสั่น
อืม
บ่รถใช้ได้อยู่
ใช่ เขาหน้าบ่กิน จะเป็นปีสัง มีแต่แหนนกับแหนน เหี่ยวก็บ่ออก
คนหลายหลาย
นี่ใช่
รถ รถมันจนว่าสองสามเที่ยว
รถนี่ใช่
รถข้ามมาอันสว่าง คือตัวอยู่รังสิตก็บ่มีบ่มีตัว
มันไปถือใช่ใช่
ไม่ยังต้องเสือ คนหลาย
ปะปะ พ่อพ่อกันอยู่เฮือนพี่น้อง ขลาดมา พ่อกัน
ครับผม
ขับได้อยู่ติขับบ่
อ้าว
ขับขับบ่ได้ก็สิขับ นักอยู่บ่นี่
มันบ่ได้นักมันบ่ได้มีหยัง
ใส่ทั้งหนา
มันมีแต่อันขนม
อืม
มันสิมี ปะปะปะ
กลับมา
ไปทางหน้าได้
ฮะ
ไปทางหน้าได้อยู่
ได้จะเป็นไง ว่ากันครับบ่ได้สิครับ
อ๋อก็ได้เลย
อืมได้แล้วครับ เพราะว่าเมื่อย ซื้ออีสังเลย
ยังบ่ได้กินข้าวครับ
อืม
ข้าว
กินกะยา ไป
ไปได้ข้าว
อืม มาหอเทือนนะพี่น้อง
เมื่อยบ่ได้
ได้ขนมหน่อยปิด
มาแบบ มาแบบคร่าวๆแต่
อันนี้แตก
แต่มันของหลาย ยาป้านะไปซื้อยามันก็ยงไปยา ยา ก็จะกินไว้
ยาอี
ยาแก้ปวดมันคือยาแก้ปวด
จักได้ไปสั่งเมื่อกี้ได้โจกออกมาเลยโห ไม่แขนเสือ
อืมยากับขนมเต็ม
ถอกออกถอกออก ถอกออกเลย
สองอย่าง
ขนมของลูก ลูกเพิ่นก็นอน ก็ท่านได้ข่าวดอกว่ามันอยู่ทางนอกซื่อ นอนบ่ทันได้ตื่น อยู่พุ่นมันก็บ่ได้แพงเท่าใดดอก
นี่
อืม
ห้าสิบสามบาท
อืม
ก็พอซื้อ บ้านเฮา
บ้านเฮานี่ก็แพงเติบ
มันมียาปรับผ้านุ่ม
อย่าไปเต็งกันตีแต่ได้มันหลายก็ดิ
แต่จน พี่เต็มอยู่ที่
อืม น้ำยาปรับนุ่มปกติมันสิบ่แตก
อืมแต่ไม่ได้
เพิ่นได้อีหยังกินได้ใช้ในใช้แนวน่ะดักหนูน่ะ
เด่นได้
กู ได้แนวดักหนูอีก ซื้อเท่าใดน่ะ
หนูหลายเลย
หนูหลายกินข้าว
เต็ม
อีหยังอัน
ยา
ยา
ปลาแหลกอย่างนั้น หมักเจี๊ยบ
อืม
หอม
ส้มโอ มันมารอบนี้บ่มีอันแอปเปิ้ล
บ่ได้ซื้อนะ
<coughs> มา
มันหนัก
มา
จะออกแบบบ่ไหว
มากระทันหัน
มาก็จนบ่มี ซื้อตั๋วก็บ่มี เต็ม จะได้นั่งโต๊ะเสิร์ฟ
มานั่งตัวเสริม มากับ
นี่แหละของฝาก บ่มีหยัง
ตอนแรกเขาว่าบ่ต้องซื้อหยังบ่ให้ซื้อหยัง
อ้าว มาแต่โตสิกินบ่
แบบว่าลูกอ้าหูมันเหยาะจัง
มันย่อยมันขาด
ตอนแรกเขาว่าบ่ให้ซื้อหยังมาโลดคันอยากมาก็ดีว่ะ จักมันเป็นอะไรแหละเฮาก็บ่จักอาการเป็นอะไรเฮาก็บ่จัก แน่น กินข้าว
เป็นอะไร
บ่กินข้าว
บางมื้อมันบ่อยากกินข้าวมันเมื่อย
อืม
มันเมื่อยกับมันสั่นไปเบิดในกระตนกระโต
อืม
เฮ็ดหยังให้แบบเด็ดสั่น มันเมื่อยว่าซั่นจ้ะ ข้าวกิน ข้าวเช้าก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงก็บ่ได้กิน กินกินเข้าไปก็คือว่ามันเหนื่อย
กินแล้วแหน่โลด
เหมือนจะลอยอยู่ในคอ เด็กคือมันบ่เอื้อมนะนั้นบ่เอื้อมนั้นเฮาสิกิน เฮาสิกินได้ติมันบ่เอื้อม
อืม
มันนั่งนั้นมันบ่เอื้อม มันไปเฮ็ดงานมา บ่ายสองก็แล่นไปซื้อ บ่ได้มีเวลาอยู่
ค่อยว่ากระเพาะนี่ก็ปานนั้น
กระเพาะขึ้นนอนกินยากัน
กินยาแก้ปวดหลาย
ช่วงนั้นกินเมื่อวันข้ามเนี่ย
อืม
ไปไปซื้อมาใหม่ๆก็กินเลย น้ำมื้อแรกมันนอนก็คือว่าหายใจบ่สะดวก
อืมหายใจบ่ติด
ก็เลยแบบลุกขึ้นมา มื้อเช้ามาก็คิดว่าเหนื่อย จะรออยู่ในคอ
ถึงกระเพาะถึงอีหยังอียาแล้ว สิไปต้มน้ำมานะกินตะ
มันคือยาดีกระเพาะ
ยาดีกระเพาะบ่กินไปซื้อยาบรรเย็นน่ะมากิน ยาบรรเย็นน่ะมันดีที่สุดแล้ว
เจ็บปวดอย่างนั้นแต่กันบ่อยากจะบ่กิน
ลูกก็ไข้ ทางเบิ่งมื้ออื่นคันว่านั่นก็ ไปเก่งกอกไปกวดเบิ่ง
ซื้อมาใส่
ผู้ปักซอง ล้างซะก่อน โอเคพี่น้องค่ะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อ มากระทางยากยัง สิตายสิตายอยู่ <laughs> คลิปหน้าเพาะกันใหม่พี่น้อง
กิน